สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับปอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาชมต้นไม้กันนะคะ กับบรรยากาศดีๆค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ โห เศรษฐีรับทรัพย์ สวยมาก ชวนชม อันนี้ต้นเท่าไหร่อะคะ เออ ภูด่างใช่ไหม แพงเพราะมะพร้าว อันนี้เดี๋ยวมันเลื้อยขึ้นใช่ไหม
ถ้า
อ๋อ พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราให้เลื้อยขึ้นก็ได้ใช่ไหมเจฟ กวักมงคล อันนี้เฮงเฮงไหม พี่มีอยู่ดอกมันจะขาวๆไหม ทำไมมันเขียนว่าต้นเฮงเฮงล่ะ พี่มีอยู่ที่บ้านอยู่ ตอนพี่ซื้อ อันนี้คือเอ่อเศรษฐีเรือนในเหรอหรือเรือนนอก สวยมาก ถนนเส้นนี้ถนนอะไรคะ
สุพรรณดอน สุพรรณดอนเจดีย์
เพื่อนๆแวะมาชมได้นะคะ ถนนเส้นนี้คือถนนสุพรรณดอนเจดีย์ค่ะ จะมีร้านเอ่อต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาพอซื้อได้ค่ะ ถ้าเกิดใส่กระถางก็อาจจะมีราคาสูงหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นใส่ถุงดำนะคะ ราคาก็จะถูกลง อืม สวยมาก ตัวนี้คือเศรษฐีรับทรัพย์นะคะ ที่ปอยได้ซื้อมาในกระถางละ หกสิบ บาทนะคะ แต่ว่ามาขยายได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้นค่ะ ความจริงขยายได้อีกนะคะ แต่ต้นนี้ปอยอยากเลี้ยงให้เป็นกอใหญ่ๆค่ะ เราย้ายมาจากภูเก็ตก็คือต้นไม้ได้มาไม่ครบนะคะ ก็เลยมาซื้อใหม่เพิ่ม ต่อยอดได้อีกเยอะค่ะ และต้นแพงพวยที่เราได้ซื้อมานะคะ แล้วก็มาปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!